หนูมีพัสดุมาแล้วหนูก็แกะดูแล้ว
มันคือ
อ่าฮะ
มันคือของเฟรม
อะไร
นี่มัน อี ซี ยู Boost Power นี่หวะ
เยส
เดือนเนี้ย
แต่เองรู้ไหมว่าใส่ปุ๊บเนี่ยมันโคตรแรงเลยนะ
ให้เฟรม
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เออมันจะขี่แบบอย่างเงี้ยเวลาเหยียบคันเร่งมันจะ
โห
ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยจากโตโยต้าจะมันจะเปลี่ยนเป็น อาร์ สามสิบห้า ทันทีเพราะมัน
โหผมว่าป่าชนกำแพงบ้านแน่เลย
เท้าวางแค่เบาๆอย่างนั้นนะใช่เนี่ย
แค่แตะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Panraprae Channel นะคะ
เอ๊ะตัวอะไรอะ
ทุกคน
ตัวช่องบินสิบสี่วัน
คนช่องบิน
เกินโอ้พักร้อนเหรอช่วงพักร้อน
เอ้ยคือวันนี้เรามีอะไรแพ้เราจะ
เอ้ยพี่ยักษ์นี่หนูมีพัสดุมาแล้วหนูก็แกะดูแล้ว
มัน
อ่าฮะ
มันคือของเฟรม
คืออะไร อะไรอ่ะเฮ้ย
นี่มัน อี ซี ยู Boost Power นี่หวะ
เยส เฮ้ยอ่ะ
ทุกคน
ใครใครสั่งมาเนี่ย
สั่งมาเอง
โอ้มันใส่ได้หลายรุ่นมากเลยนะมันใส่ได้ทั้ง Revo เห็นไหม Revo All New Fortuner ได้หมดเลย
อ๋อตระกูลโตโยต้านี่ไง
เออ
ใช่ได้หมดเลย
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะแล้วนี่คือรถอะไรอ่ะ
มาจูรี่รถตู้
อาจตี้ เอาตู้มาดิ
เออ
ก็คือทุกคนทุกคนบ่นพี่ใช่ไหมว่าชอบ
แกะเลยได้ปะ
ว่า
แกล้งเฟรมอ่ะล้อใหม่ก็แกล้งเป็นรอยอันนี้น่ะก็ไถ่โทษโดยการซื้ออันเนี้ยมาให้ที่เหมือนที่เคยพูดอยู่คลิปหนึ่งอ่ะว่าจะซื้ออันเนี้ย
เออ เออ เยส
แต่เองรู้ไหมว่าใส่ปุ๊บเนี่ยมันโคตรแรงเลยนะ
ให้เฟรม
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เออมันจะขี่แบบอย่างเงี้ยเวลาเหยียบคันเร่งมันจะ
โห ได้
พี่ยักษ์
มันจะเด้าอ่ะดัดดัดดัดอย่างเงี้ย
ได้ ได้จัดแน่เลย
เหมือนรถซีวิตพี่แบงค์แต่ก่อนว่าที่แบงค์พาขับอ่ะ
เออ เออแล้วมันก็จะเออเออเออ
เยส
หน้านี่แบบ
ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยจากโตโยต้าจะมันจะเปลี่ยนเป็น
ครับ
อาร์ สามสิบห้า ทันทีเพราะมันแรงมาก
โหโหเอาแล้ว
โอ้โห
ใส่เข้าไปเพิ่มอีก แปดพัน ม้า
เตรียมพร้อมเลยเกียร์สามลูกก็ไม่ชัวร์
เกียร์สามลูกยกเครื่องนอนอู
วันนี้หนูก็เลยจะให้พี่ยักษ์อะมาเป็นคนใส่ให้หนูละกันเพราะหนูทำไม่เป็นหรอก
เอ้ย
มันมันยากไหมพี่พี่ยักษ์
ที่บ้านน่าจะไม่ยากนะ
ไหนแกดูอยากดูหน้าตามอุ้ยเฮ้ยโหดร้าย
อุ้ย ทำไมมันอันน้อยจังอะ
เอ๊ะอะไรนะคำคู่มือช่างมันเราไม่
คู่มือไม่ดู
นี
เคยอ่าน
นี่
่
เฮ้ยอันนี้มันสายโทรศัพท์มันต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์
อ้าว ใช่เหรอ
ใช่อันนี้เอาไปเสียบสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตหลังคอม
ต่อเน็ตดิ เนี่ย
ใช่ต้องแบกคอมไปด้วยเวลาเวลาขี่รถอ่ะ
โอ้ โหตายแล
อุ้ย้
ว
แต่มันก็ไม่ยากหรอกว่าว่าไอ้นี่มันคือสายคันเร่งไฟฟ้า
จริงปะเนี่ย
เชื่อฝีมือต่อพี่ได้ไหมเนี่ย
ได้สบายนี่เท่านี้จบ
เย้โทรได้เลย
อันนี้ก็อันนี้เอาเข้าคันเร่งสายคันเร่งเดิมเสียบปุ๊บแล้วก็เอาสายคันเร่งเดิมมาเสียบนี่
ไปไหน อ่า อ๋อเป็นเป็นเป็นตัวขั้นกลาง
ใช่ ใช่แล้วเราก็เดินสายตัวนี้มาแปะข้างบนเป็นสายปรับสเต็ป
เย้ปรับ step ได้ด้วย
เออก็น่าจะดีนะ
เหรอลองลองต้องลอง
ลองดูเราต้องลองดูถ้าลองได้ปุ๊บเราซื้ออีก
ใช่ไหมจัดเลย
เออ เนี่ยเนี่ยมาดูดูดูแพ้แล้วไอ้เฟรมไปไหนมาเนี่ย
ใครจะจัด
ไปล่างร้องไห้ไงวันก่อนขี่รถแพ้ผมไง
โอ้แพ้ไม่พอเมียให้ไปใส่พักคืนอีก
เออแบบว่า
<laughs> เสียงดัง
มันน้องโฮ
เออ
นี่นี่นี่พูดถึงพักคืนไปเปิดเจอแชทมันเมื่อคืน
เออ
มันไปคุยกับพี่ร้านนั้นอ่ะ
เกมกล่องซิ่ง
พี่พี่พี่ไอบอมบอมอะไรน่ะ
ไม่ใช่ร้านท่อร้านท่อ
อ๋อร้านท่อร้านท่อ
เออเขาบอกว่าเป็นไงบ้างครับสบายพี่หลอกเมียเอาว่าที่เสียงมันดังอ่ะเป็นเพราะว่าเสียงเครื่องมันดังแต่จริงอ่ะคือเสียงท่อแม้มึงหลอกกู
โอ้หลอกโอ้ตายแล้ว
อื มกวนส้นตีนมาก
แบบนี้บอกเลยว่าถ้าพี่ร้านท่อเขาดูอยู่นะไอ้บอมอ่ะ
เออโหขำกากอ่ะเออ
เออถ้าดูแม่งเสียระบบอ่ะเออเสียระบบบ้างแล้วแม่งกลัวเมีย
เออขำท้องแข็ง
ความลับแตกเมื่อคืนนะคะเมื่อคืนนี้
แล้วเรามาลองต่อดูเนี่ย
ไหน มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอพี่ยักษ์ไหนทุกคน
เฮ้ย ง่ายสายคันเร่งไฟฟ้ามันจะอยู่ตรงนี้
โอ้ย
เนี่ย
อ่าหาหน้าคันเร่ง
ใช่
ก็ต้องมุดหน่อย
ต้องมุดหน่อย เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวให้พี่ยักษ์ดึงออกมาให้ดู
เนี่ยออกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เสร็จแล้ว
อ้าวไม่เห็นเลย
ตอนเนี้ยเสร็จแล้ว
ไหนขอมุดหน่อยอนุญาตมุด
มุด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 เอามุดมุดดูอ่ะนี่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 เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเออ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 
มุดเห็นอะไร
คอกูก็เริ่มหักแล้วตอนนี้
จะมุดทำไมก็ไม่รู้
เออเสียบปึ๊บ
อ่า
มันติดตั้งง่ายมากผู้หญิงก็ติดตั้งได้
ใช่เหรอ
ไม่แต่หนูคนหนึ่งอะทำไม่ได้
อ่ะลองไหมลองลอง
เพราะไม่รู้เรื่อง
เหยียบแล้วถอยหลังแทนเนี้ย <laughs> กลับคันเร่งอ่ะกลับเกียร์ได้ไหมพี่
เสร็จแล้ว
ใช่ ใช่เหรอ
ใช่เสร็จแล้ว
ใช่เหรอพี่ยักษ์
ใช่เสร็จแล้ว
มันง่ายจังนั้นนะแล้วไหนลองลอง
มาดูดิอันนี้คือ step มันจะเป็น step ไหนบ้างวะพี่ไม่รู้เลยนะเอาเอาอย่างเงี้ยเอาคู่มือมาอ่านดูดิ
อ่ะ ไม่ไม่
กูทิ้งเมื่อกี้
ไม่ต้องไม่ต้องลองเลย ไหนมีขึ้นไหมเนี่ย
มับมับกำลังอ่านอยู่กำลังอ่านอยู่
นี่ไง โอ้ยไฟแดงไฟขึ้นตา
อันนี้ลองดูได้ว่าครับ
ใช่นี่ใบรับประกันเงื่อนไขรับประกัน
อ๋อ
อ่ะดูอันนี้แบบยังไม่เปิดนะ
อันนี้ยังไม่เปิดอ่ะ
อ่ะดูรอบดูรอบ แล้วปิดแอร์ก่อนนะ อ๋อไปเลย
อันนี้ปกติ
ใช่ปกติคันเร่งมันก็จะเนินๆอ่ะ
อ่ะ อ่ะเวลาเปิดเปิดไงอ่ะกระพริบแรงขึ้นหรือว่าไง
ถ้าเราเปิด มันจะเป็นไฟสีฟ้าหรือเปล่าวะเอามาดูดินี่ไงแพร
<laughs> นี่ไง
เออ นี่คือโหมด
เออ
ถ้ากดโหมด
มีหนึ่งสองสามหมด
ไฟกระพริบหนึ่งครั้งคือโหมดหนึ่ง
อ่า
ไฟกระพริบสองครั้งคือโหมดสองไฟกระพริบสามครั้งคือโหมดสามอันนี้คือเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามอันนี้คือโหมดสาม
อ๋อ หนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สอง
สองใช่ไหมถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสาม
สอง หนึ่งสองสามอ่าเนี่ยสาม
อ่าอันนี้คือเปิดหมดเลยนะ
อ่า
เฮ้ยเบาว่ะ
เอ้ยเออ
คือคันเร่งมันจะอันนี้เหรอ
ใช่คันเร่ง
ไว
กด
เบาขึ้น
ขึ้น
เข้าไปหน่อยเดียวมันก็เหยียบมันก็
ใช่ไว
ใช่
เหยียบพุ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ขึ้นไวขึ้น
ไวขึ้น
อ๋อ
เออมันไวขึ้นเออ
เออดีว่ะถ้ากดปิดปุ๊บอันนี้คือปิดมันจะไม่ติด
อ่า
อ่าแค่เนี้ย
อ๋ออันนี้อันนี้คือปกติปิดก็คือปิด
เออ
ปิดหนึ่งอ้าวง่ายแค่นี้เอง
เอออันนี้หนึ่งสอง
อ่ะแล้วถ้านี่พี่ลองเปลี่ยนโหมดไอ้นั่นนี่เป็นเป็นเพราะรีโวมันมีไงเป็นไอ้เนี่ย
เอางี้เอาปิดปิดปิดโหมดดูดีกว่าอ่าปิดดูนะ
อ่ะปิดก่อนแล้วเปลี่ยนเป็นไอ
ดูใหม่ดูอันนี้อันนี้อันนี้เดิมนะ
เปลี่ยนเป็นไอโหมดไอ้นั่นอ่ะ
แข็ง eco เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องอ่า
power
power อ่าเปลี่ยนเป็น
อ่ะเปิดเปิด power
power เราลองเหยียบก่อนก็ก็ถือว่าเร็ว
อันนี้คือปิดอยู่
เร็วนะก็ถือว่าเร็วขึ้นอยู่นะอ่ะแล้วลอง
อ่ะ เอาทีนี้เราจะเปิดมาโหมดที่สามเลยนะหนึ่งสองสามอันนี้คือโหมดสาม
อ่ะสาม
เฮ้ย
เฮ้ยเร็ว
เฮ้ยเบามาก
เหรอ
ใช่เบามาก
อันนี้คือติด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 นิดเดียว
นี่ดูเอานิ้วโป้งแตะอะเนี่ย
เนี่ย
ไปแล้ว
โคตรดีอ่ะแต่บอกเลยว่ามันจะยิงไม่ว่าจะ
โอ้โห
อ๋ออันนี้แหละอยู่ที่อยู่ที่ตีนคนแล้วแหละผมว่า
ใช่ คือแบบถ้ามันมาเหยียบครั้งแรกมันไม่รู้ว่าเราติดตั้งเนี่ยมันจะแบบว่า
พุ่งเข้าป่า
ปื๊ดอย่างเงี้ยมันจะตกใจนะว่ารถมันทำไมแรงขึ้น
เออ เออ
เออเอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะเอาให้มันมาลองไหมเรารอมันมาไหม
เดี๋ยวก็เวอร์อีก
พี่ยักษ์ลองดิ
เอาไปลองปะ
เอาไปลองเองอ่ะ
มามาขึ้นรถขึ้นรถมาเลย อ่าแล้วทีนี้นะเดี๋ยวเรามาลองเปิดโหมดสาม
ตอนนี้
หนึ่ง
สามเลย หนึ่ง
สอง
สอง
สาม ปั๊บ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 
มาตอนนี้
ใจเย็นนะพี่ยักษ์ข้างหน้า พี่ยักษ์เดี๋ยว
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
เลื้อยเลย
มันพุ่งอ่ะ
มันคนละเรื่องเลย
เออ
เห็นไหม
เอ
เลย
เออมันคนละเรื่องเลย
เร็วจัด
โคตรเร็วอ่ะ
ดูดิแบบว่าคันเร่งมันเบามากอะตอนเนี้ย
เออเออ
ใช่
โคตรพุ่งอ่ะ
<laughs> เนี่ยแบบว่าขาแบบวางคันเร่งนิดเดียวเนี่ยพุ่ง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 เลยเนี่ย
เออ
เออเออใช่
ไม่ได้กดเลยนะแบบแตะไปไปเนี่ยเนี่ย
เย
อุ้ย็แล้วแล้วอย่าง
ด
เนี่ยเนี่ย
นี้หนูก็ขับรถมันก็พุ่งดิถ้าหนูขับรถยนต์เองอ่ะ
เนี่ย เราก็ปิดอีกเราก็รู้นี่เราก็กดปิดให้ไม่ให้
ก็ปิดไงก็ปิดไง
เออ
เออ
ตามันไม่กระพริบไง
โหสุดจัด
เยสแม่งของเล็กๆแม่งทำให้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ ตัวเล็กติดเดียวเฮ้ย
เนี่ย
เอา
โอ้
เนี่ย
เรื่องว่ะ
โหย
เนี่ย
โอ้โ
โอ้โหย
เนี่ยเนี่ย
ห
โอ้ยแม่งโย
เนี่ยเนี่ย ปกติมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะถ้ารถเดิมอ่ะถ้าแบบว่าปิดปิดปิดไอ้เนี่ยมันจะไม่กระโดดกระโดดอย่างเงี้ย
ใช่ มันจะมีช่วงฮืดช่วงอืดขึ้นอะ
เออ อันนี้แม่งแบบตึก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 ไหนเลยโถยก่อน
พุ่งมาเลยอะ ผมว่าป่าชนกำแพงบ้านแน่เลย
แล้วมิ่งยิ่งขับรถแบบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบวางนิดเดียวนะวางแค่ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท้าวางแค่เบาๆ
จริงๆนะเฟรม
แค่แตะ
เองนะใช่เนี่ย คือรถมันมันเห็นได้ชัดเลยว่าเนี่ยเนี่ย
เออ
เออรถมันดูไวไปมาก
เออ โอเค
ทุกคน
เย็ดทุกคน
งั้นงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเรามาดูตอนเฟรมมาเลยกัน
เออโอเค
เออใน
ทุกคนคะตอนนี้เฟรมกำลังจะออกไปส่งของใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปส่งของกับเฟรมด้วยนี่มาเกียรติมาเฮ้ยดูมันเหยียบรถใหญ่เลยอ่ะมันจะสงสัยไหมวะเดี๋ยวเราขึ้นรถไปเราจะแกล้งบอกให้เฟรมเหยียบรถดูนะ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปไหน
ไปกับแก
แล้วมึงถ่ายส้นตีนขี้อะไร
ไม่รู้
จะไปไหนอ่ะ
ไปกับแกไง
กูจะไปส่งของเนี่ยจะไปส่งของให้ไอ้นี่ช่างพัด
เออเขามีอะไรเซอร์ไพรส์แกไปขี่ไปขี่ไป
เย็ดกูจะได้ของสะพายอีกแล้วเหรอ ฮะ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตหนึ่งอัน
เพื่ออะไรเนี่ย
แก้เผ็ด
แล้วโอ๊ยใครรถเขาไปไหนมาแล้วทำไมมาจอดตรงนั้นน่ะ
เออไป รถแรงไหม
เอาทำไม
เหยียบดูดิเหยียบดูรถแรงไหมเฮ้ยรถรถไหลไวอยู่อะพี่ยักษ์แม่งมาพูดใส่ปากของเขา
มันก็ ทำไม
มันต้องมีโชคนะว่าแพ้
เออ
โชคพี่โคตรนิ่มเลยพี่ยักษ์มาปั่นของเขา
เขาโดนไปกี่บาท
หกพัน
หืม
โอ้ย
ทำไมเรากลัวเราพุ่งวะ
เกรดหน้าตึงไหม
ทำไมมันเป็นไง
รู้สึกว่ายังไงล่ะ
มันก็เหยียบดีกว่าแล้วทำไมก็ power
เหยียบลื่นใช่ไหม
ก็เออ power mode ก็ปิดก็ปิดแล้วไม่ใช่เหรอวะ
แตะหน่อยเดียวก็ไปไหนปิดดิปิดดิปิดดิ
ปิดอะไร
ปิดยังอ่ะเขาหมดอ่ะ
ปิดแล้ว อืม
ไอ้ยับ
เฮ้ย
มัน
คันเร่งกูมันค้างก็บอกวะไอ้เกด
โคตรเบาอ่ะคันเร่งนุ่ม
เฮ้ย มึงสะพายอะไรเนี่ยแพรแกทำอะไรมาเนี่ย
เขาแกล้งแกมาเยอะแล้วเขาก็เลยเซอร์ไพรส์ของแก
ใช่เหรอ
เขาซื้อนั้นให้แกอ่ะ
ซื้ออะไร
คันเร่งไฟฟ้าคันเร่งไฟฟ้า
ใช่เหรอ
เออซุกอยู่ข้างใต้เขาให้พี่ยักษ์เขาให้พี่ยักษ์ทำให้แล้ว
เอ้ยเฮ้ย ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยไอ้เกดมึงรู้เห็นเป็นใจเขาด้วยเหรอเนี่ย
แกไปดูดิ
ใช่เหรอเอ้านั่นมีสายด้วย
เออหมดหมดเปิดหมดอะไรไว้อยู่
อ๋อ ไม่รู้ว่าคืออะไรทำไงมึงทำไงวะ
นี่อันนี้โหมดสามคือแรงสุด
รู้รู้ได้ไงว่าเป็นหมวดสาม
ก็มันกระพริบสามรอบ อ้าวก็ถ้ากระพริบสองรอบก็คือโหมดสองมันมีมันมีมันมีสามระดับ
แล้วนี่ซื้อให้เขาเหรอ
เออ
จริงปะเนี่ย
เออเขา burn ยางรถแกมาแล้วด้วยพี่ยักษ์พาไป burn มา
โอ้โหเบิร์น เบิร์นยางรถกูด้วยเกต
เดี๋ยวพาไปดูรอยตรงคลองน้ำตรงเนี้ยสองที่
เบิร์นยางเลยไง
เออรถรถสายแบบนึกอย่างเงี้ยเลยอะไป
โอ
burn ยางมาตรงนั้น
้ยเฮียแม่งเอ้ยหา
ชอบไหมชอบไหมแกลองปรับอ่ะแกลองปรับโหมดหนึ่งอ่ะกดกดกดเป็นโหมดหนึ่งพอแล้วแกลองเทียบดูกับโหมดสามเมื่อกี้ที่แกเหยียบกดไหม
เอา กดหมด กดยังไงกด
อันนี้ปิดอ่ะ
อ้าวปิดแล้วอ่ะ
ปิดแล้วกดไปอีกทีนึงเดี๋ยว
อ้าว
เออเนี่ยครั้งเดียวอ่ะแล้วแกลองเหยียบดูเดี๋ยว มันไม่ค่อยพุ่งโมสาม
เอาไว้เท่าไหร่เฮ้ยเอาโหมดสามเลยเกตระดับเราต้องโหมดสามแล้ว
Okay.
อืมสัตว์
เออเนี่ยสาม
เออ โหมดสามแล้วคือผมบอกเลยนะครับว่าผมแบบไม่ได้แอคอาร์สมัตดอกแดกอะไรเลย
เอา อย่า
โอ้โห โหไม่น่ามาตึงนะมาตึงเองนะเฮ้ยและได้อยู่ได้อยู่แพ้
เป็นไง เบา
อ้าวก็แกไม่ชอบอ่ะหน้าตึงๆอ่ะ
ๆรถเลี้ยวเห็นไหม เบม
เฮ้ยแม่งแรงจริงไอ้เกด
อย่าห้าวเดี๋ยวกูจะถอดออกเลย
<laughs> อุ้ยแพ้
ติดให้ลองแค่นั้นแหละเดี๋ยวกลับบ้านไปก็ถอดออกแล้ว
โอ้แพ้ไม่ได้แล้วเฮีย
ไม่ไม่ให้ลองแค่นี้จะได้รู้ว่ามันแรงอย่างนี้นะแค่นั้นแหละ
เอางี้ครับทุกคนถ้าคลิปนี้ถึง สองพัน สามพัน ไลค์นะไม่ออกได้ไหม ห้าพัน ไลค์ก็ได้เอาไม่ออกได้ไหม
อ่ะไม่ออกจะให้อะไรเขา
เดี๋ยวเขาซื้อของอย่างหนึ่งที่แกชอบให้เซอร์ไพรส์ให้แกดูเลย ฮะอะไรเกดมึงคิดว่าอะไรอ่ะมึงคิดว่าแพรอยากได้อะไรเครื่องล้างจาน
ได้แล้ว
โอ้ยได้แล้วไง
เอางี้เป็นเครื่องเกี่ยวกับปิ้งปิ้งย่างๆอย่างนี้แล้วกัน
มีเยอะแยะแล้วบ้านพี่แบงค์อ่ะ เฮ้ย
ไม่น่าตึงมาดึงเองเว้ย <laughs> อ๋อ
เฟรม พอแล้ว เฮ้ย
อุ้ย
อืม
มึงกำลังมันน่ะ
พอ
อ๋อไม่
โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบ
โอ้ยอีเหี้ยเฟรม
คลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้นะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบายเฟรม
เฮ้ยแม่งแรงจริงเลยเฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อมาแล้วมาแล้ว
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka.